วิธีเช็คว่าเราใส่น้ำตาลพอหรือยังนะคะ อ่าพอใส่ลงไปปั๊บเนี่ยนะ คือกลิ่นจะหายทันที เราไม่ต้องไปกลัวเปลืองนะคะเพราะว่าน้ำหมักเนี่ยเป็นแหล่ง ทรัพย์สมบัติมหาสมบัติเลยนะคะ ก็คือทำให้เราเนี่ย
ดึงสายยางรดน้ำแบบธรรมชาติเลยค่ะ
กินผัก ปลอดสารนะคะ ผักเนี่ยมีรสอร่อยมีความหวาน
เป็นลาดเลยนะคะ ไว้ทาน
ใครกินก็ติดใจนะคะ
ใช้น้ำหมักจุลินทรีย์ของเรานะคะ
เราจะทำทานเองหรือทำขายเนี่ยติดใจลูกค้าติดใจทานผักของเราแล้วเนี่ยจะไม่ไปกินผักตลาดที่เขาไม่ได้ใช้จุลินทรีย์เหมือนเราเลยนะคะ
ไม่ได้ก็จะ
แล้วผักเนี่ยของเราจะไม่เน่าง่ายๆนะคะเวลาเราเก็บมา
เป็นผลได้
เราจะมาแก้ปัญหาการที่น้ำหมักมีกลิ่นเหม็น ปกติแล้วน้ำหมักเขาจะไม่มีกลิ่นนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าน้ำหมักของเรามีกลิ่นเนี่ยแสดงว่า จุลินทรีย์เขาไม่มีอาหารแล้วนะคะเราต้องเติมอาหารให้จุลินทรีย์นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะมีกลิ่นนะคะเขาจะมีแมลงวัน เข้ามาตอมนะคะจริงๆแล้วน้ำหมักที่ดี ที่จะเอาไปใช้ได้ ต้องมีกลิ่นหอมนะคะกลิ่นหอม เดี๋ยวเราจะมา แก้ปัญหา ทำให้น้ำหมักที่มีกลิ่นเหม็นเนี่ย หาย แล้วก็เอามาใช้ได้ ประโยชน์อย่างสูงสุดเลยนะคะ พอเราได้ทำการแยกน้ำหมัก ให้เหลือ ถังละครึ่งแล้วนะคะนี่แบ่งมาแล้ว อย่างละครึ่งถัง นี่เรามาเตรียมน้ำ น้ำในถังนี้ก็ ถังหนึ่งก็ จุ ถังนี้จกจุอยู่ที่หกสิบลิตรเราก็จะใส่น้ำไม่ต้องถึงปากถังนะคะเผื่อเข้าไว้ เผื่อเข้าไว้เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาล ลงไป อันนี้เป็นน้ำตาลโมลาด น้ำตาลโมลาด ซึ่งเราไปซื้อได้ที่ธกสหรือซื้อที่ ร้านเกษตรก็ได้ร้านเกษตรพันธุ์ที่จำหน่าย เมล็ดพันธุ์นะคะจำหน่ายอุปกรณ์ ต้นไม้ก็ได้นะคะ ถังนี้จะอยู่ที่สามสิบลิตร ถามว่า เขาจะเป็นพิษต่อดินไหม พอเขาไปอยู่ในจุลินทรีย์แล้วเนี่ยเขาจะไม่เป็นพิษแล้วค่ะเพราะจุลินทรีย์เนี่ยเขาจะทำลายสารพิษ นะทำลายสารพิษได้หมดเลยนะคะ แล้วเขาก็จะกินสารพิษเนี่ยแล้วเขาก็จะ ถ่ายออกมาเนี่ย แล้วก็จะเป็น ปุ๋ยของต้นไม้นะคะ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้นะคะน้ำตาลโมลา เหนียวข้นเลยนะคะ เหมือนน้ำอ้อยไหมอ่ะ ถ้าเราไม่รู้จะไปซื้อตรงไหนนะเราก็ เอาน้ำอ้อยหรือน้ำตาลน่ะไปเคี่ยวเคี่ยวให้เป็นสีดำแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ ตัวเนี้ยเขาจะยับยั้ง กลิ่น ของน้ำหมักได้ดีมากๆเลยเขาจะเอาอยู่เลยนะคะสำหรับน้ำหมักหอยน้ำหมักเนื้อหรือว่า น้ำหมักรกหมูเนี่ย ใส่ตัวนี้ลงไปหรือว่าปลาเนี่ย ที่เขามีกลิ่นมีคาวเหม็นเน่าเนี่ยเขาจะหายไปเลยนะคะ แต่นะคะเราจะไม่เอาของเน่ามาหมักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาไม่ว่าจะเป็นหมู อ่าไม่ว่าจะเป็นหอยนะคะเราต้องเอา สดมากๆเลยเหมือนเราทานเองเลยนะคะ ถึงจะได้ผลดีนะคะเราจะเอา แบบสดๆนะที่ไม่บูดไม่เน่ามาทำนะคะ เดี๋ยวเราลองใส่แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเขาเต็ม พอเสร็จแล้วเราก็คน คนให้น้ำตาลเนี่ยเข้าเข้ากันกับน้ำเพราะว่าเขาจะนอนอยู่ที่ก้นๆนี่เยอะเลย เออหนืดมากเลยนะคะตอนนี้ เขาจะหนืด นี่ อยู่ที่ก้นถังนะเราต้องคน คนกลับไปกลับมา ถ้าทุกคนมีน้ำมะพร้าวนะคะก็ใช้น้ำมะพร้าวจะดีมากเลยนะถ้าไม่มีเราก็ใช้น้ำเปล่าแบบนี้ค่ะ อี เอ็ม ที่เราซื้อเป็นแกลลอนมาจากตลาดนะคะก่อนที่เราจะใช้เราก็ต้องเอามาทำแบบนี้เหมือนกันนะคะเราจะเอาน้ำตาลเนี่ย มาขยายเขาก่อน ก่อนที่จะใช้นะคะเอาไว้ อีกสิบห้าวันนะสิบห้าวัน แล้วเราค่อยใช้นะคะเพราะว่า อี เอ็ม ที่อยู่ในถังเนี่ยเขาจะน็อกมาเราต้องเอาอาหารให้เขากินก่อนพอเขาได้อาหารเนี่ยเขาก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นร้อยร้อยเท่าเลยนะคะ เพื่อนๆบางท่านก็ว่าเอ๊ะซื้อ อี เอ็ม มาทำไมไม่ค่อยได้ผลผสมน้ำฉีดแล้วฉีดอีก ก็ไม่ได้ผลไม่ได้กันแมลงได้ แมลงก็ยังมาเหมือนเดิมผักก็ยังแกนเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า บางทีก็ลืมไปว่าเราจะต้องเอาอาหารให้เขาก่อน ให้เขาฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอามาใช้ แต่ถ้าเราใช้ อี เอ็ม แบบไม่ได้ปลุกเขาเลยเนี่ยเขาก็จะได้ผลอยู่นะคะแต่ว่าผลที่ได้ก็จะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
พามาชมสวนผักของคุณยายข้างบ้านนะคะ
อันนี้เป็นความ คิดเห็นส่วนตัวของคุณนายไอเดียที่เคยใช้มานะคะ
ที่ใช้น้ำหมักจุลินทรีย์นะคะ
ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็
สวยไหม
คอมเมนต์นะคะคอมเมนต์แนะนำมาได้นะคะ ในไอเดียก็เอาประสบการณ์การใช้โดยตรงมา ให้เพื่อนๆมาให้ความรู้กับเพื่อนๆนะคะ
เลยค่ะใหญ่
ทำอะไรแล้วก็มันงามนะมันงามมันใช้ได้ผล
นะคะ ใหญ่มากๆเลย
ก็เอามาแชร์ให้ทุกคนได้รู้นะคะ
เป็นผักอินทรีย์ปลอดปุ๋ยเคมีเลยนะคะ
ก็เรื่องวิชาการ เรื่องศัพท์วิทยาศาสตร์อะไรเนี่ยนายไอเดียก็ไม่ ถนัดเท่าไหร่นะคะก็รู้แต่ว่าผลลัพธ์มันเป็นอย่างไรนะคะ
นะคะ ใช้ ภาพ
ใช้ไปแล้วผลลัพธ์เป็นอย่างไรก็อย่างนั้นเนาะ
ภาพนะคะ
ก็คือ เอาความจริงเลยนะคะ
ผลแบบนี้เลย
เอา ปลายเหตุเอาปลายทางมาว่ากันเลยนะคะ
ผักอินทรีย์นะคะนี่
ส่วนศัพท์แสลงของ
พี่สาวที่อยู่
วิทยาศาสตร์หรือ อันโน้นโน่นนี่นั่น เป็นภาษาอังกฤษ
ไว้ทานเองค่ะ
นะ นายไอเดียก็ไม่ถนัดนะคะ เอาถนัดทำนะคะ
น้ำหมักจุลินทรีย์ค่ะนี่เราเอา
ทำแล้วได้ผลก็ใช้ได้นะคะ แต่การทำเนี่ยก่อนทำเนี่ยก็ศึกษามานะคะว่าเออน้ำหมักอย่างนี้เขาทำอย่างไรนะคะ
รับมาฝากกัน ได้
พอศึกษามาแล้วมาทำแล้วเราก็มาศึกษาต่อกับผักของเรากับต้นไม้ของเราโดยตรงเลยนะคะ เพราะว่า ก็เหมือนการทำกับข้าว เราก็ต้องมีเทคนิคนะเทคนิคเฉพาะตัวว่า เออเราจะทำยังไงแตกต่างออกไปจากทฤษฎีนะคะภาคปฏิบัติกับภาคทฤษฎีก็อาจจะ ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะคะ แบ่งตรงนี้ครึ่งถังใส่เข้าไปนะคะอย่างจะอย่างละครึ่ง พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตักน้ำตาลที่เราละลายน้ำเข้าไว้ใส่ลงไปในน้ำหมักหมูของเรา เข้มข้นแบบนี้เลยนะคะ หอมมากเลยหอมหอม เอาใส่ลงไป ให้จุลินทรีย์นะคะนี่คืออาหารของจุลินทรีย์ จากน้ำหมักถังหนึ่ง เราก็จะได้น้ำหมักกลายเป็นสองถังแล้วนะคะ วิธีเช็คว่าเราใส่น้ำตาลพอหรือยังนะคะ อาพอใส่ลงไปปั๊บเนี่ยนะ คือกลิ่นจะหายทันที ถ้ากลิ่นยังไม่หายเนี่ยเราต้องเติมลงไปอีกนะคะ ใส่ยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ ไม่ ไม่มีผลเลยนะคะน้ำตาลใส่ยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ ยิ่งเยอะเขาจะ อยู่ได้นานเราไม่ต้องเติมเราไม่ต้องเติมนานนะคะ อยู่เป็นปีๆเลยนะคะเขาจะสะสมค่อยๆกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ เราไม่ต้องไปกลัวเปลืองนะคะเพราะว่า น้ำหมักเนี่ยเป็นแหล่ง ทรัพย์สมบัติมหาสมบัติเลยนะคะ ก็คือทำให้เราเนี่ย กินผัก ปลอดสารนะคะ ผักเนี่ยมีรสอร่อยมีความหวาน นะคะมีความหวาน การเจริญเติบโตของเขาก็ได้ผลนะคะใครกินก็ติดใจนะคะเราจะทำทานเองหรือทำขายเนี่ยติดใจลูกค้าติดใจนะคะ ลูกค้าได้ทานผักทาน ทานผักของเราแล้วเนี่ยจะไม่ไปกินผักตลาดที่เขาไม่ได้ใช้จุลินทรีย์เหมือนเราเลยนะคะ แล้วผักเนี่ยของเราจะไม่เน่าง่ายๆนะคะเวลาเราเก็บมาไว้ในตู้เย็นเนี่ยนะคะ สังเกตได้เลยค่ะถ้าเป็นผักที่ไม่ได้ทำจุลินทรีย์เขาใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ ทุกคนสังเกตได้เลยนะคะว่าผักเขาเนี่ยจะเริ่ม เริ่มเปื่อยนะคะเขาจะมีแบบเปื่อยเน่า เป็นช้ำๆแล้วก็เปื่อยเน่าลงไปนะคะ แต่ว่าถ้าผักอินทรีย์ที่เราใช้น้ำหมักเนี่ย เขาจะอยู่เป็นเดือนๆเลยค่ะอยู่ในตู้เย็นอยู่เป็นเดือนสองเดือนแบบไม่เน่าแต่เขาจะค่อยๆแห้งเขาจะค่อยๆแบบ เหี่ยวแห้งไปแต่จะไม่เน่าไม่ช้ำนะคะ สังเกตง่ายๆอย่างเช่นแตงแตงกวาเนี่ยเขาจะเป็นรอยช้ำที่ผิวเน่าก่อนเลยนะคะแต่ถ้าของเราเนี่ย เขาจะเขาจะไม่เน่านะคะเขาจะค่อยๆเหลืองเหมือนแบบขาดน้ำอ่ะเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาเข้าไว้แบบนี้นะคะ ปิดฝาเข้าไว้ ห้ามให้ฝนตกใส่นะคะห้ามโดนแดดนะคะ ถ้าแดดส่องเราก็ไปหานะคะอาจจะเป็น พยางดำนะพยางดำแบบนี้ก็ได้นะคะมาคลุมเข้าไว้ คลุมเข้าไว้กันฝน กันฝนกันแดด ก็หาอะไรมาทับเข้าไว้ไม่ให้ปลิวเนาะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ